妈妈，月亮之下，有了你，我才有家。离别虽半步已是天涯。
ขยี้เขย่า กระเส่า กังวาน
อืม
หวานเฉียบ เนียบจุงเบย
เออนี่ครับผมกระทรวงสาธารณสุขครับผลักดันครับนวดไทยสมุนไพรไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะครับผมครับ
โอ้โฮ ว้าวค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Hyaluronic Acid หรือว่ากรดไฮยาลูโรนิกนะคะ
ถูกต้อง
ในการที่เราจะดูแลผิวพรรณของเรา
ให้ตึงให้แบบผิวสวย่ใสนั่นเอง
นี ให้หล่อตลอดกาลเหมือนคนนี้เลย <chuckles>
โอ้โห
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับอยู่ผมปานพและคุณปุ๊พัชรินพรนาทองบ่อจรัสในรายการ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยสิบองศานิวโชว์ โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยต้องที่นี่นะคะ โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ครับ
และก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้ด้วย
แบบนี้เล ย
นี่เลยนะคะเป็นความภาคภูมิใจของทุกโชว์ที่มาแสดงกับเรานะคะ
โอ้โห ใช่ครับผม
กรอบสีเงินสำหรับสุดปังพลังฮอตและสีทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผม
และผู้ที่จะตัดสินอยู่ตรงนี้แล้ววันนี้มานั่งรออยู่เลยนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีค่
สวัสดีอาจารย์ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
ะ
ทั้งสองท่านครับ
ผม โอ้โหวันนี้บอกเลยว่าโชว์ของเราพิเศษมากๆจริงๆแล้วน้องคนนี้เขาเคยมารายการเราแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ แน่นอนค่ะต้องถามว่าอาจารย์จำได้ไหม
อืม
เป็นเด็กมหัศจรรย์คือเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการร้องเพลงจีนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โด่งดังถึงขั้นมีแม่ๆจากจีนบินมาเพื่อมาฟังน้องเลย
สุดยอดเลย ซอฟต์พาวเวอร์ของจริง
ของจริงครับผมอาจารย์พอจะนึกออกไหมครับว่าใคร
อ่า
เอาหวานหรือเข้มอ่ะ
อุ๊ย <chuckles>
อ๋อมีสองเวอร์ชันเหรอ
ถ้าหวานก็นี่วัน
อุ๊ย
ตัว นี่โย
ผิดผิดตั้งแต่เนื้อแรกเลยครับอาจารย์
ตัว ใช่ปะ
หนึ่งวันว่าอ้าย
ใช่ปะเอาแต่เอาเข้มเข้มมาเข้มเข้มจำ
แต่
เอา
ได้
อ่ะเข้มๆครับ
เข้มเข้ม
ลองปัง
ทันทะดัน
พดัน <chuckles>
ลองเหล่า
ทันทะดันโหจำ
พอละอายน้องเขา
อ่า <laughs>
ท่อน แน่นอนเลยน้องคนนี้ก็คือน้องไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นำเพลงจีนมาร้องให้ฟังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังก็ได้นะครับถ้าอย่างนั้นเราไปพบน้องไข่ตุ๋นกับโชว์นี้ครับเสียงหวานชวนหลงเทียนจือต้ากับช่วงสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
妈妈，月亮之下，静静的我想你了，静静躺在雪里的牵挂。妈妈，你的怀抱，我一生爱的相报，有你拆过的衣服味道。妈妈，月亮之下，有了你，我才有家。离别虽伴不及是天涯。思念何必泪缘，爱长长，长古天言。情负生于会痛的晴天。天知道，唯有你的爱是完美无瑕。天之涯，记得你用心传话。天知道，唯有你的爱，我交给了他，让他的笑声极了妈妈。妈妈，月亮之下，有了你，我才有家。离别虽伴不已是天涯。思念何必泪缘，爱长长，长古天言。情负生于会痛的晴天。
天知道，唯有你的爱是完美无瑕。天之涯，记得你用心传话。天知道，唯有你的爱，我交给了他，让他的笑像极了妈妈。
โอ้โห
โอ้โห
ไพเราะมาก ๆเลยนะคะ
ร้องเพราะมาก
สามร้อยห้าสิบ องศานิวโชว์ขอต้อนรับน้องไข่ตุ๋น ญาณรินทร์ อื้อตระกูลชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไข่ตุ๋นโอ้โห
ทั้งหวานนะคะ
เสียงอะ
แล้วก็ซึ้งมาก
ไม่เทคนิคเขาดีมาก
ๆเลยเทคนิคดีมาก
นี่ร้องตอนเช้านะครับ ต้องบอกว่านักร้องที่ร้องตอนนี้แล้วเพราะขนาดเนี้ยหายากมาก
ค่ะ
เพราะว่าเสียงมันอาจจะแบบยังวอร์มไม่พอ
ขอบคุณครับ
แต่นี่คือโชว์มาแบบเพราะมากๆเลย
ใช่ค่ะ สุดยอดเลยแล้วเมื่อกี้นี่คือพอปิดเสียงดนตรีนี่คือเขาอยากโชว์ค่ะ อันนี้คือเป็นการตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
อืม เนื้อเสียงเน้นๆให้
ใช่ใช่
ตั้งใจให้
ได้ฟัง
ตั้งใจ
เห็น
เสียง
ตั้งใจ
ให้ได้ฟังกันเลยนะคะ
อ่าแบบนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์
โอ้ยอาจารย์คะเป็นยังไงคะขนลุก
โอ้โหฟัง
หน่อยครับ
ไหมคะ
ฟังแล้วสุดยอดมากใช้เครื่องแปลภาษาร้องถูกทุกคำไม่เหมือนผมร้องผิดตั้งแต่ประโยคแรก
อืม
<laughs>
ให้คำคมวรรคทองดีกว่า
อ่าครับผม
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะผมเมื่อกี้นั่งฝันและจินตนาการถึงคำคำนี้เลยนะครับ ขยี้เขย่ากระเส่ากังวาน
อืม
หวานเฉียบเนียบจุงเบ
เอ
โอ้โห
ย
อนี่ครับผมมีจุงเบยด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาขยายคำคมของอาจารย์กันนะคะ
ถูกต้องครับผมรวมถึงมาคุยเรื่องราวของน้องไข่ตุ๋นมาอัปเดตเรื่องราวตอนนี้ว่าจะมีอะไรให้ติดตามกันบ้างนะครับ
ค่ะ
กับช่วงนี้เลยครับ
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์สักครู่เดียวครับ
กลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้ มาถึงช่วงของ สามร้อยสิบ องศาทอล์กโชว์นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับน้องไข่ตุ๋น ญาณรินทร์ อื้อตระกูลชัยนะคะ กับการแสดงวันนี้มาในเพลงเทียนจือต้านะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสดี
ะ
ับผม
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ได้คำคมวรรคทองไปด้วยเดี๋ยวให้อาจารย์ขยายคำคมวรรคทองก่อนนะครับขยี้เขย่ากระเส่ากังวานหวานเฉียบเนียบจุงเบยนี่หมายความว่ายังไงบ้าง
ค่ะ นี่
คือต้องบอกว่าเราคนไทยทั้งประเทศเห็นน้องไข่ตุ๋นครั้งแรกตอนอายุเก้าขวบตอนนี้น้องเขาสิบสามแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ ครับ อืม
น้องเขาโตขึ้นด้วยร่างกายและเขาแข็งแรงขึ้นด้วยน้ำเสียง
อืม
คือเสียงของเขานี่มันขยี้ฟองเบียร์มันคือมันเสียงมันขยี้คือเวลาเขาร้องขยี้และและลูกคอเขามันเขย่าอ่ะมันเขย่าอย่างนั้นนะฮะมันทำให้เสียงมันออกมากระเสาแล้วมันฟังให้มันดูมันดูแบบมันกังวานก้องในหูของเราอ่ะและเสียงเขาหวานมันมีความเฉียบในการร้องที่บอกว่าทุกมิติเนี่ยผมไม่ใช่นักร้องมืออาชีพและไม่ใช่คนที่วิจารณ์ด้านเพลงแต่ผมว่าเนียบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผมรู้สึกฟังผมแบบมันลึกเข้าไปในหัวใจเลย
อืม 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 อืม
อื้อฮือ
ให้คำคมแบบนี้แหละ
คือใช่นี่คือคำคมของทองแต่เห็นด้วยเรื่องของแบบ
อา สุดยอดเลยค่ะ ค่ะแน่นอน
เทคนิคการร้องเขาเนี่ย ไอ เด็กอายุ สิบสาม อะ ไม่มีหรอกมั้งที่จะร้องได้ขนาดนี้ คือ dynamic ต่างๆ groove ต่างๆ แล้วเขามีแบบลูก อาร์ แอนด์ บี อยู่ในแบบเนื้อเสียงอะไรเงี้ย
อา
ซึ่งสุดยอดมาก เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า วันนี้ดีใจ
ใช่
ได้
มากที่ได้เจอ เพราะว่าผมก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งของน้องติดตามผลงานเหมือน
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่
กันนะ
ขอบคุณครับ
ไปดูละครเวทีที่น้องเล่นด้วยนะคะทีนี้มาดูมาฟังถึงเรื่องของบทเพลงวันนี้ที่มากันดีกว่านะคะ
ครับผม ใช่ ครับไปดูกันมา เมื่อกี้อืม
ชื่อว่า เทียนจือต้า
เทียนจือต้า
อา เทียนจือต้า
อืม เพลงนี้ทำไมวันนี้ถึงเลือกเพลงนี้มาวันนี้ครับ
รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมาก ๆ แล้วก็ความหมายดีมาก ๆ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับแม่นะครับ ก็คือ
อืม
อืม
มันเหมือนความรักที่เรา อ่า มีให้กับแม่ แล้วก็แม่มีความรักให้กับเรา มันมากเกินคำบรรยาย มากเกิน
อ
กว่าที่เราจะกำหนดมันได้
ืม
แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ผมได้
อืม
อ่า ชิงรางวัลถ้วยสถานกงสุลของสาธารณประชาชนจีนด้วยที่จังหวัดแพร่ครับ
โอ้ โอ้โฮ ก็คือเพลงนี้ไปคว้ารางวัลมา
อืม
ใช
ด้วย
หมายถึงว่าการ
่ครับ
อืม
แข่งขันในครั้งนั้นมีคนแข่งเยอะมากเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ก็คือเขาส่งมาในแต่ละโรงเรียนเขาจะส่งมา แต่ละคนนี่ โอ้โฮ นั่งฟังนะ เขาร้องเพราะกันหมดทุกคนเลย
โอ้โฮ
แล้วกรรมการนี่คือ
จริงเหรอ
เป็นคนจีน
เป็นคน
อ๋อเหรอ
แท้ๆ
จีนค่ะ
คนจีนต้องมาฟังเอง
คนจีนแท้ๆ
อาจารย์
ด้วย
สาม คนเลย
โอ้โ
อา
ผมร้องอะผมตก
ฮ
ก็คือแน่นอนแต่
รอบแรกอะ ตกรอบพูดไม่ถูกเพี้ยนตั้งแต่รอบแรก
เพราะว่าเพี้ยน พูดไม่ถูก <chuckles> ค่ะ
ก็ก็คือชนะรางวัลนี้มานะครับผม แล้วก็คือตอนเนี้ยเราจะเห็นผลงานน้องไข่ตุ๋นในวงการบันเทิงเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาล่าสุดไปเล่นละครเวทีมาเป็นยังไงบ้างครับ?
ค่ะ เยอะขึ้น
โอ้โฮ สนุกมากครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกว่า feedback ที่ได้กลับมาก็โอเค เป็นครั้งแรกด้วยมันแบบเราไม่เคยเล่นอะนะครับ
อา แฟนฉัน The
ใช่
ชอบ
Musical นะครับ
ชอบตอนไหนรู้ไหม ชอบตอนที่แก้ แก้เสื้อผ้าแล้วก็กระโดดลงน้ำ <laughs> ชอบฉากนี้ทุกคน
<chuckles> มีแต่คนบอกว่าชอบฉากนี้มาก <chuckles>
ความยากถามนิดหนึ่งในการร้องเนี่ยเราทำได้ดีอยู่แล้วแหละทุกคนรู้
ค่ะ อา
แต่ว่าพอไปแบบบวกกับการแสดง อย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้างเล่า
ใช่ค่ะเป็น
มันเป็น
ให้ฟังหน่อย
ยังไงคะ?
คือมัน มัน มันเป็นครั้งแรกอะนะครับแล้วเราก็ไม่
ครับ
ไม่ ไม่ ไม่เคยทำมาก่อนนะการแสดงเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
มันเปิดโลกมาก
อืม
มันทำให้เราได้รู้ว่าหลังเวที
อืม
หรือว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแบบไหน คือเราจะต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นว่า โอเค มันมี dead air นะ อะไรอย่างงี้นะ
อืม ๆ
เราจะต้องรับมือกับมันใช่
ทำยังไง
ก็เลยเป็นครั้งแรกมันทำให้เราต้องใช้สติค่อนข้างเยอะ
อืม
อื
มาก
อืม แต่
ม เพราะการแสดง
ๆเลย
ว่าเร็ว ๆนี้เดี๋ยวจะมีอีกนะคะ
สดอะเนาะ
ใช่ครับ
คือ
เป็น อ่า ประตูใจคอนเสิร์ตสาว ๆ ๆครับ
อา
โอ้โฮแฟนคลับตามไปดูกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับก็
สจะจัดขึ้น อช่วงไหนครับ?
วันที่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก พฤษภาคมนี้ แล้วก็ซื้อบัตรได้แล้วที่ Thai Ticket Major ทุกสาขา หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ก็ได้
โอ้โฮน่าสนใจ
อา นี่ได้ดูทั้งสาว ๆ ๆแล้วก็น้องไข่ตุ๋นด้วยนะครับผม
ใช่ครับไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว มี Special Guest อีก อ่า สาม คนด้วย
อ
อ
อ
า คุ้ม
า
า
ค่าแน่นอน
ประสบความสำเร็จมาจนถึงวันนี้นะคะ มีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย อย่างที่บอกก็คือว่ามีแม่จีนบินมาหาเลยนะคะ ประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ย
อืม
หลาย ๆ คนอยากจะเป็นเหมือนน้องไข่ตุ๋น อยากให้น้องไข่ตุ๋นได้ให้กำลังใจคนที่มีความฝันแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
คือจริง ๆ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุก ๆ ท่านนะครับ เชื่อว่าทุกท่านน่ะมีความฝันเป็นของตัวเอง รู้สึกว่าเราอะจะสามารถทำความฝันให้สำเร็จได้ มันจะต้องมีความพยายาม การ
อืม
อืม
ฝึกฝน ให้เวลาทุ่มเทกับมันเยอะ ๆ แล้วสักวันหนึ่งความฝันมันก็จะเป็นจริงได้
โอ้สุดยอดมาก
ครับผม
ในอนาคตเรามีเป้าหมาย หรือว่าคิดว่าเราจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้าง ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับประเทศไทยได้ยังไงบ้างครับน้องไข่ตุ๋น
ก็รู้สึกว่า เราก็จะใช้อาชีพของเราก็คือการร้องเพลงนะครับ
อืม
อาจจะเป็นเพลงไทยเพลงจีนให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาชื่นชม หรือว่าให้เข้ามาที่ประเทศเราก็ได้
อืม
ก็อาจจะ
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วย
อา
อา
ใช่
ครับผมนี่คือน้องไข่ตุ๋น
นี่แหละค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อยากให้อาจารย์
กลั่นข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์ตัดสิน
ครับ
ค่ะ
น้องไข่ตุ๋นวันนี้หน่อยครับ
ก็ต้องบอกว่าชื่นชมนะครับ เพราะว่าบุคลิกของไข่ตุ๋นเองเป็นบุคลิกที่ ผมว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะเป็นไอดอลในดวงใจที่ follow ตามนะครับ
อืม
แล้วน้องเขาแข็งแรงสุภาพเรียบร้อยและมีความมุ่งมั่นก็ชื่นชม อันนี้ชื่นชมก่อน จุดแรกผมว่า storytelling อันแรกเนี่ยการเป็นนักร้องเนี่ยผมว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สำคัญของทั้งโลกใบนี้ เพราะงั้นจะไม่มีคำว่า
อืม
king of pop
ครับ
king of rock and roll
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่านักร้องเนี่ยเหมือนกับน้องลิซ่าหรือกับ Taylor Swift เนี่ยคือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกได้ เพราะฉะนั้น
อืม
อาชีพนี้ชัดเจนนะครับ
อืม
สองต่อมาเนี่ยสิ่งที่น้องไข่ตุ๋นเป็นเนี่ยคือเป็นเด็กตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ และเขาแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
คนตามเขาตั้งแต่ เก้า ขวบ จนถึงเขาอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย
อืม
ผมว่าเขาสร้างแฟนคลับอีกเยอะมากและสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้นะครับ
อืม อืม
สิ่งที่เห็นชัดเนี่ยทุกวิวในในในโลกโซเชียลเนี่ยดูเขาหลายล้านวิว
อืม
และสิ่งที่ผมชอบและชื่นชมน้องไข่ตุ๋นจริงๆคือว่ามีคนจีนมาขอถ่ายรูปด้วยน้องเขาสนทนาภาษาอังกฤษสำเนียงเขาได้
อืม อ
อืม
คือคือมันเป็นภาพที่ลักษณะว่าน้องเขาฝึกปรือตัวเองตลอดเวลา
ืม ครับ
นะครับการฝึกปรือเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าน้องเขาอิ่มแล้วนะเขาดังแล้วแต่เขาฝึกตัวเองถ่อมตัวไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันเป็นคุณสมบัติที่พิเศษนะครับ
ครับ
ตอนนี้มาดูเรื่องเศรษฐกิจนะครับถึงคำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านเศรษฐกิจหรือไม่เนี่ยคือหนึ่งอย่างที่บอกว่าเพลงเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์จุดหนึ่งอยู่แล้ว น้องสามารถร้องเพลงจีนไปเรื่อยๆ และเป็นเพลงจีนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยได้แม่ๆได้ทั้งเด็กวัยรุ่น
อืม
และอาจจะแต่งเพลงจีนเองไปตลาดจีนเอง ฐานของคนจีนเนี่ยนะครับเรียกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ยตอนนี้สี่จีนกำลังจะฟื้นขึ้น ปีนี้อาจจะโต สี่จุดหก ถึง ห้า
โอ
นักท่องเที่ยวจี้นอาจจะมา ห้า ล้านถึง แปด ล้าน ต่อไปเป็น
อืม
สิบ ล้านคนแน่ แล้วบินมาดูน้องไข่ตุ๋นเองที่เชียงใหม่เนี่ย
แล้วแต่งชุดแบบ
อืม
ใช่ไหมแล้วแต่งชุดแบบ
นี้นะครับคือแบบเออ
ใช
ไทยแบบเนี้ยร้องไทยผสมจีนอีกหน่อยจะร้องเพลงจีนผสมประโยคไทย
ชุดไท่ยด้วย
เดี๋ยวก็จัดคอนเสิร์ตคนดูเป็นแสนเป็นล้าน ดึงเงินตราต่างประเทศเข้ามา เพราะหลายคนบอกว่ามาเชียงใหม่เสร็จมาดูไข่ตุ๋น
นี
อืม
อันนี้มันชัดยิ่งกว่าชัด
่
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า
อา
ค่ะ
อยากจะฝากไข่ตุ๋นเป็นไอดอลของทุกคนนะครับ
ได้
แล้วก็รักษา
ขอบคุณมาก
ความงดงามการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็บุคลิกการให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาเขามั่นมากออกมาดีมาก
เป็น เป็นเด็กที่โต แล้วก็แบบพูดจาแบบเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่เลย
ใช่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าหลายคนตามไข่ตุ๋นอยู่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นไข่ตุ๋นถ้าเดินไปสู่ความสำเร็จไปเรื่อยๆจนถึง สามสิบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีเนี่ยไข่ตุ๋นจะเป็นไอดอลของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัดสินเลยครับว่า
ครับ
โชว์ของน้องไข่ตุ๋นได้
ได้
ลุ้นเลยค่ะ
วันนี้เราจะได้อะไรนะครับสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังมาลุ้นพร้อมกันนะครับ
มาเลยนะคะ
โอ้โฮ แบบนี้ต้องให้แล้วมั้งอาจารย์ <laughs>
<chuckles> ทั้งเสียงร้อง ทั้งชุดด้วยนะคะวันนี้
อาใช่
อา และอนาคตอีกยาวไกล ไอดอลนะคะ ของคนไทยค่ะ คนต่อไป
ต้องบอกนะครับว่าถ้าไม่ให้คอมเมนต์จากเมืองจีนคงจะมาถล่มทลาย และแฟนคลับเมืองไทยคงจะบอกด้วยนะครับวันนั้นโชว์น้องไข่ตุ๋นนะครับเต็มที่เลยครับว่าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้
เย้
สุดยอดครับผมวันนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
เรียนเชิญอาจารย์มอบ โล่มอบใบประกาศเกียรติคุณเลยนะคะ
ครับผมวันนี้กล่อง
ยินดีเลยครับ
ขอบพระคุณมากค่
ทองเลยซุปเปอร์
ยินดีด้วยค่
ะ
สุดปังพลังฮอตนะครับนี่
ะ นี
ยิน่ดี
อ่า
สุดยอด
ด้วยนะครับกับ
ไข่ตุ๋นถือเลยครับ
เลย
น้องไข่ตุ๋นด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหน้าก็ยังอยู่กับเราต่อนะครับกับ
ถือเลยครับอ่า
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม
และตอนนี้นะคะ น้องไข่ตุ๋น ญาณรินทร์ อื้อตระกูลชัยกับการแสดงในวันนี้นะคะ เทียนจือต้าและได้ไปเต็มๆเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
ซุปเปอร์สุดปังพลัง
พลัง
ฮอต
ฮอต
ฮอตค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วง สามร้อยสิบ องศา News Update นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐบาลค่ะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ อย่างยิ่งใหญ่สุดตระการตาค่ะ
ครับ
ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ
ครับ
โดยในงานนี้ค่ะ พณท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสอง ปี กรุงรัตนโกสินทร์
ครับ
โดยมีคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รวมทั้งผู้บริหารอีกหลายท่านนะคะ ร่วมในงานในครั้งนี้ข้าราชการศิลปินนักร้องแขกผู้มีเกียรติและเครือข่ายวัฒนธรรมประชาชนสื่อมวลชนเข้าร่วมงานค่ะ
ครับ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชนและเครือข่ายทางวัฒนธรรม จัดงานใต้ร่มพระบารมีในครั้งนี้ขึ้นนะคะ จะมีอยู่สองช่วงด้วยกันก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม เมษายน ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารค่ะ และ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน และก็แหล่งแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีค่ะนอกจากนี้ประชาชนยังสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ได้อีก ห้า แห่งเลยนะคะ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ศาลาว่าการกลาโหมค่ะรวมทั้งพิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันพิพิธภัณฑ์เหรียญกระสาบนานุรักษ์
ครับ ครับ ครับ
และพิพิธภัณฑ์บางลำพู รวมทั้งมิวเซียมสยามค่ะ
ครับผมมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมกระทรวงสาธารณสุขครับผลักดันครับนวดไทยสมุนไพรไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะครับผมซึ่งเขาจะดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งนางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับเปิดเผยว่ารัฐบาลได้มีนโยบายการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานให้กับประชาชนครับรวมถึงสนับสนุน
ว้าวค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ที่จะเป็นการยกระดับความสามารถของคนไทย พร้อมทั้งอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาต่อยอดศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรให้กับเกษตรกร เพื่อนำมาต่อยอดในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกด้วยครับผม นี่ก็คือ
อืม
ข่าวดีของเราอีกหนึ่งอย่างในวันนี้นะครับ
สุดยอดเลยค่ะทั้งนวดไทยทั้งสมุนไพรไทยช่วยกันสนับสนุนนะคะ
ใช่ครับผม
และตอนนี้ค่ะเราจะไปต่อกันเลยในช่วงของรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศานะคะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
มาถึงช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
รักสุขภาพสามร้อยองศาครับผมกับพี่ปุ๊นะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากกันครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ hyaluronic acid หรือว่ากรดไฮยาลูโรนิกนะคะ
ถูกต้อง
ในการที่เราจะดูแลผิวพรรณของเรา
ให้ตึงให้แบบผิวสวย่ใสนั่นเอง
นี ให้หล่อตลอดกาลเหมือนคนนี้เลย
โอ้โหผมต้องเพิ่มแล้วครับ
<laughs> นะคะ
ตอนนี้อายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะฮะ
นะนะคะ เบื้องต้นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่ากรดไฮยาลูโรนิกนี้นะคือมีคุณสมบัติอะไรนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยคือจะเป็นการกักเก็บแล้วก็อุ้มน้ำไว้ใต้ผิวนะคะ
อืม
ให้ผิวเราชุ่มชื้นเต่งตึงนั่นเองเรียบเนียนไม่แห้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ยืดหยุ่นดีรวมทั้งปกป้องการที่เกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนอีกด้วยซึ่ง
ใช่ อา อันนี้สำคัญ
กรดไฮยาลูโรนิกเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยจะอยู่ในตัวของคนเราอยู่แล้วนะคะตามเนื้อโครงสร้างเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ
อืม
อย่างเช่นที่ตรงที่บริเวณตาเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อที่ตาก็มีหรือว่าเป็นข้อต่อ
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ ก็จะทำให้ข้อต่อเนี่ยคือแบบไม่เกิดการเสียดสีกัน อันนี้คือกรดไฮยาลูโรนิกก็คือตามธรรมชาติมีอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย
ครับผม
โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเกิดขึ้นมาในร่างกายแล้วเนี่ยจะสลายไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าเติมเข้าไป
ถูกต้อง
ก็เลยมีทั้งการกินการฉีดการทา อย่างการทาเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีแบบเหมือนเอามาเป็นเซรั่มก็มีนะคะอย่างที่ล่าสุดที่งานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็มีเหมือนกันนะคะว่าเอาเมือกหอยทากซึ่งมี
อืม ครับผม
hyaluronic acid เนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยมาผสมด้วยนะคะเป็นเป็นแบบคัดมาอย่างดีเลยเพื่อที่จะทำให้ผิวนี่เรียบเนียนแบบนี้เป็นต้นอ่า
เอามาผสมใช่ไหม อา ใช่ แต่ว่าปกติแล้วถ้าเราอายุ ยี่สิบ ขึ้นไป อะไรเงี้ย การสร้างกรด Hyaluronic Acid เนี่ยมันอาจจะลดลงดังนั้นวันนี้เรามาพูดถึงอาหารดีกว่าที่แบบจะช่วยเพิ่มนะครับผม
ใช่ค่ะลดลงตามวัย แน่นอนค่ะ
Hyaluronic Acid นั่นเอง มีอะไรบ้างครับพี่
อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือถั่วเหลืองค่ะทุกคนคะถั่วเหลืองเนี่ยนะคะอุดมไปด้วยเอสโตรเจนซึ่งก็จะมีส่วนช่วยในการผลิตกรด
อา
hyaluronic acid นี่แหละนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าเราเพิ่ม hyaluronic acid เนี่ยนะคะในการที่เราจะกินถั่วเหลืองเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการที่ทำให้ผิวก็ผิวพรรณดีขึ้นเขาถึงบอกว่ากินมีหลายรูปแบบเนาะเป็นน้ำถั่วเหลืองก็มี
ใช่ครับผม อืม
นะคะ เป็นน้ำเต้าหู้แบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ หรือกินสดก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะอย่างที่สอง
ก็คือส้มนั่นเอง
ส้มค่ะ
อันนี้หาง่ายทานง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะอุดมไปด้วย naringenin นะครับผมช่วยต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ป้องกันการย่อยสลายของกรด hyaluronic acid นั่นเองนะครับผมดังนั้นการกินส้มเนี่ยสามารถทำให้เรารักษาระดับของกรดไฮ hyaluronic acid เนี่ยได้ในร่างกายได้นานนั่นเองนะครับผม
ค่ะแล้วมีวิตามินซีด้วยนะคะ
ใช
ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะคะ
่
และต่อมาก็เป็นผักบ้างนะคะ
ครับ
ผักเนี่ยถ้าใครชอบกินผักเคลนะคะ ผักเคลก็เป็นแหล่งของแมกนีเซียมนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะมีส่วนช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อแล้วก็สุขภาพกระดูกแล้วเนี่ย
ครับ
แมกนีเซียมยังช่วยในการผลิตกรดไฮยาลูโรนิกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรากินตรงนี้เข้าไปก็จะช่วยเสริมด้วย
อืม
แล้วก็เสริมในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกก็จะดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับมันเทศก็เหมือนกันครับ มันนี่มันเทศก็มีแมกนีเซียมสูงเช่นเดียวกับผักเคลนะครับ
มันเทศก็มี ใช่ค่ะ
มาถึงอีกอย่างหนึ่งที่คนชอบกินอัลมอนด์จริงๆอัลมอนด์ก็ดีเหมือนกันนะครับ
อา
เป็นอาหารที่
กินได้หลากหลายแบบ
มีแมกนีเซียมสูงนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามินอีมาต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับผม
และต่อท้ายและปิดท้ายเลยนะคะ ด้วยบรอกโคลีนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
มีแมกนีเซียมแล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นสุขภาพดี ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบเสริมคอลลาเจนได้อีกด้วยนะคะ
ครับผม
และทั้งหมดนี้ก็คือเราสามารถที่จะดูแลผิวพรรณเราได้ตามธรรมชาติด้วยการกินนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะจะเป็นวิธีการอื่นนะคะ
ใช่ครับผม
อย่างที่มีในในท้องตลาดตัวตอนนี้นะคะในแวดวงความงามอ่าได้หมดนะคะ
ก็มีกินทามีครบเลยเนาะจริง ๆ ก็ศึกษาเพิ่มก็ได้สำหรับกรด hyaluronic acid วันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะแต่ต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์ด้วยนะคะ
ครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่กับน้องไข่ตุ๋นอีกเช่นเคยนะครับผมใครอยากจะมาโชว์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
อยากมาส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ทางรายการของเรา Facebook สถานีรักโลกครับผม
ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีค่ะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลขสามสิบนะคะ
สามสิบครับผม พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการสามร้อยองศานิวโชว์วันนี้ขอบคุณน้องไข่ตุ๋นด้วยครับ
สามร้อยสิบองศานิวโชว์
ขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ